รีวิวเครื่องชงกาแฟ Sonic S7 Manual Espresso Machine เครื่องชงกาแฟแบบแมนนวลที่สกัดช็อตออกมาได้ดีตามที่เราต้องการ โดยดีไซน์ของ Sonic S7 Manual Espresso Machine เป็นเครื่องชงกาแฟที่มีความสวยเท่และพรีเมียม มาดูสเปคของเครื่องชงกาแฟ Sonic S7 Manual Espresso Machine เครื่องนี้กันนะครับ วัสดุของเครื่องนี้ทำจากสแตนเลส 304 อลูมิเนียมอลลอย ซิลิโคน วอลนัทวูด PTFE ขนาดของเครื่องอยู่ที่กว้าง 230 ยาว 260 สูง 420 มิลลิเมตร โดยเครื่องนี้จะมีส่วนหลักๆอยู่ 10 ส่วน คันโยก เพลาเฟือง ลูกสูบ แทงน้ำ เพลากลาง Pressure Gauge หัวชงกาแฟ ตัวกระจายน้ำ แผ่นกรอง ตัวเครื่อง ผมจะสาธิตการใช้งานเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้กันนะครับ การใช้งาน Sonic S7 นี้เราต้องต้มน้ำจากกาน้ำร้อน แนะนำให้เป็นกาน้ำร้อนที่ตั้งอุณหภูมิได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เลือกใช้อุณหภูมิให้คงที่ แล้วใส่ด้ามชงพร้อมกาแฟของเราลงไป จากนั้นเทน้ำร้อน แล้วค่อยโยกคันโยกขึ้น หลังจากนั้นกดลงใช้แรงนิดนึงไม่เยอะ การ Pre-infusion ของเครื่องนี้สามารถทำได้โดยมือเรา ทำการโยกคันโยกค้างไว้ระดับหนึ่ง โดยดูเกจไปด้วยครับว่าเราต้องการ Pre แค่ไหน ช็อตกาแฟของเครื่องนี้ทำได้ดีเลยทีเดียว เรียกว่าทำได้เหมือนเครื่องชงกาแฟแบบที่ใช้ชงกันเลย เครื่องชงกาแฟ Sonic S7 Manual Espresso Machine นี้สามารถเปิดร้านกาแฟได้เลย ไม่ว่าจะเป็นร้านแบบเคลื่อนที่หรือแบบปกติ และยังเหมาะกับคนที่ชอบชงกาแฟชิลๆที่บ้าน หรือสายตั้งแคมป์ลุยๆหน่อยก็ได้ Sonic S7 Manual Espresso Machine มีให้เลือกทั้งแบบ Basic Set ที่จะมีตัวเครื่องไม่มีอุปกรณ์เสริม และ Deluxe Set ที่มาพร้อมเคสกระเป๋าเดินทางและอุปกรณ์เสริมมากมาย หากสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ